ASUNGHA REVIEW คำถามประกันสังคม แบบหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตหรือกรณีการตาย เดี๋ยวเราไปดูแบบตัวนี้กันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในสิทธิประโยชน์หนึ่งในมสามสิบสามหรือมสามสิบเก้าก็ตามนะครับมันจะมีสิทธิประโยชน์ในกรณีผู้ประกันตนนะครับเสียชีวิตซึ่งหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์เนี่ยผู้ประกันตนนะครับอาจจะต้องเสียชีวิตอันมิใช่เนื่องจากการทำงานนะครับจ่ายเงินสมทบมาแล้วหนึ่งเดือนภายในระยะเวลาหกเดือนก่อนเดือนถึงแก่ความตายหรือเสียชีวิตสอง สิทธิประโยชน์แก่ผู้ประกันตนจงใจทำให้ตนเองบาดเจ็บนะครับทุพพลภาพหรือเสียชีวิตหรือยินยอมให้ผู้อื่นก่อให้เกิดขึ้นประโยชน์ทดแทน ประโยชน์ทดแทนกรณีตายได้แก่นะครับ ได้แก่ ค่าทำศพนะซึ่งจะได้รับ ห้าหมื่น บาทโดยจ่ายให้กับผู้จัดการศพนะครับใครคือผู้จัดการศพก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับแล้วก็ ผู้จัดการศพได้แก่บุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้ให้เป็นผู้จัดการศพหรือได้เป็นผู้จัดการศพ ผู้ประกันตนสองนะครับขอไข่สามีภรรยานะครับ บิดามารดาหรือบุตรของผู้ประกันตนซึ่งมีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพ ผู้ประกันตนคอควายนะครับสามบุคคลอื่นซึ่งมีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนนะครับ แล้วก็ นอกจากค่าทำศพแล้วนะครับยังมีเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันด้วยนะครับ ปูก่อนนะใครที่ไม่เข้าใจจะได้รู้ กรณีเงินสงเคราะห์นะครับกรณีผู้ประกันตนถึงแก่ความตายให้จ่ายแก่บุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์นั้นแต่ถ้าผู้ประกันตนมิได้ทำหนังสือไว้นะครับก็ให้นำมาเฉลี่ยจ่ายให้กับสามีหรือภรรยาบิดามารดาหรือบุตรของผู้ประกันตนในจำนวนที่เท่ากันดังนี้ถ้าก่อนถึงแก่ความตายผู้ประกันตนได้ส่งเงินสมทบมาแล้วตั้งแต่สามสิบหกเดือนขึ้นไปแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเดือนนะครับให้จ่ายเงินสงเคราะห์เป็นจำนวนเท่ากับค่าจ้างเฉลี่ยสองเดือน สอง ถ้าก่อนถึงแก่ความตายผู้ประกันตนได้ส่งเงินสมทบมาแล้วตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบเดือนขึ้นไปให้จ่ายเงินสงเคราะห์เท่ากับค่าจ้างเฉลี่ยหกเดือนนะครับผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์ กรณีการเสียชีวิตได้แก่บุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้นะครับแต่ถ้าผู้ประกันตนมีได้ทำหนังสือระบุไว้ก็จ่ายให้แก่สามีภรรยาบิดามารดาหรือบุตรของผู้ประกันตนในจำนวนที่เท่ากันนะเฉลี่ยเท่ากันนะครับกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตทายาทผู้มีสิทธิ์สามารถขอรับคืนเงินกรณีชราภาพคืนได้ภายในสองปีสามารถไปดูรายละเอียดนะครับได้ด้วยนะครับ หลักฐานเรามาดูหลักฐานกันหน่อยหลักฐานที่จะต้องใช้ในการยื่นคำขอรับผลประโยชน์ทดแทนกรณีการเสียชีวิตนะแบ่งออกเป็นนะครับกรณีค่าทำศพนะครับกับกรณีเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตค่าทำศพเนี่ยจะต้องใช้แบบคำขอรับผลประโยชน์ทดแทน กรณีเสียชีวิตหรือสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง อ่าเป็นแบบคำขอยอดนิยมเลยนะครับ หลายๆเรื่องใช้แบบคำขอนี้นะแล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้จัดการศพพร้อมตัวจริงหลักฐานจากฌาปนสถานหรือมัสยิดซึ่งแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพสำเนาใบมรณบัตรพร้อมตัวจริงสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์หน้าแรกที่มีชื่อและเลขที่บัญชีกรณีขอรับเงินทางธนาคารนะครับผ่านธนาคารดังต่อไปนี้ซึ่งหนังสือสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง จะเป็นแบบนี้นะให้ดูคร่าวๆอันนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับโอเคต่อมาถึงประเด็นสำคัญกรณีขอรับเงินสงเคราะห์ล่ะใช้อะไรนะครับก็ใช้แบบคำขอสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง เหมือนกันแล้วก็สำเนาบัตรประประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์สำเนาทะเบียนสมรสของผู้ประกันตนของบิดามารดาของผู้ประกันตนถ้ามีสำเนาสูติบัตรของบุตรหรือสำเนาทะเบียนบ้านของบุตรกรณีไม่มีสูติบัตรและก็หนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนี่ มาถึงประเด็นแบบฟอร์มที่เราพูดถึงกันนะครับคือแบบฟอร์มหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณี การเสียชีวิตนะหรือกรณีการตายนะครับซึ่ง มีข้อความดังต่อไปนี้นะครับเขียนที่ วันเดือนปีนะครับข้าพเจ้านายนางนางสาวนะครับ เป็นผู้ประกันตนอันนี้ต้องทำไว้ก่อนผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับเป็นผู้ประกันตนแสดงเจตจำนงว่าจะให้เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตแก่ใครนั่นเอง นะครับเพราะนั้นเราก็ระบุชื่อผู้ประกันตนไปเลยนะครับอายุเท่าไหร่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับขอแสดงความขอแสดงเจตจำนงระบุผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีข้าพเจ้าถึงแก่ความตายตามมาตราเจ็ดสิบสองวงเล็บสองแห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่สองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยหนังสือฉบับนี้เมื่อข้าพเจ้าถึงแก่ความตายข้าพเจ้าประสงค์จ่ายเงินสงเคราะห์แก่บุคคลรวมกี่คนนะครับดังรายชื่อดังต่อไปนี้ หนึ่ง สอง นะถ้ามีสามก็เพิ่มไป นะครับ แล้วก็ระบุเลขประจำตัวประชาชนนะครับของเขานะชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชนโทรศัพท์ด้วยนะโทรศัพท์รายละเอียดต่างๆหนังสือฉบับนี้ข้าพเจ้าระบุชื่อได้แสดงเจตเจตนาลงลายมือชื่อไว้นะครับต่อหน้าพยานและพยานได้ลงลายมือชื่อรับรองข้อความในหนังสือต่อข้าพเจ้านะครับผู้แสดงความเจตเจตนานะครับแล้วก็พยานลงชื่อตัวนี้ด้วยนะลงชื่อเลขประจำตัวประชาชนด้วยหมายเหตุให้ระบุเลขประจำตัวประชาชนของพยานด้วยสองให้ผู้ประกันตนหรือผู้มีสิทธิ์เก็บหนังสือฉบับนี้ไว้เองเลยสามเมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิตให้ผู้มีสิทธิ์นำหนังสือฉบับนี้ไปติดต่อเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือสำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่แห่งใดที่สะดวกทั่วประเทศสี่หากมีการเปลี่ยนแปลงชื่อผู้มีสิทธิ์ให้ทำหนังสือ ฉบับที่ทำไว้ก่อนด้วยนะให้ทำลายนะครับเรียกว่าเราเปลี่ยนใจไงบังเอิญเราเปลี่ยนใจเราอาจจะต้องฉีกหนังสือนะครับแล้วทำหนังสือฉบับใหม่ไปห้าแบบหนังสือฉบับนี้เป็นเพียงตัวอย่างเพื่ออำนวยความสะดวกเท่านั้นนั่นเองสามารถทำได้เองเลยนะครับแล้วก็ระบุเอาไว้เก็บ หนังสือตัวนี้เอาไว้นะครับก็เป็นอันจบนั่นเองนะนี่คือแบบฟอร์มหนังสือระบุให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตสามารถระบุเองได้การมอบอำนาจให้บุคคลอื่นมารับผลประโยชน์ก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจนะบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงของผู้มอบอำนาจแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจหนังสือแจ้งผลการพิจารณาจากสำนักงานประกันสังคมยื่นคำร้องขอรับค่าทำศพสามารถยื่นได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่หรือสำนักงานประ ประกันสังคมจังหวัดและสาขาที่สะดวกนะครับขั้นตอนขอรับผลประโยชน์ทดแทนผู้จัดการศพมีสิทธิ์ต้องกรอกสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง พร้อมลงลายมือชื่อและนำมายื่นที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ เจ้าที่ตรวจสอบหลักฐานและพิจารณานะสำนักงานประกันสังคมมีหนังสือแจ้งผลการพิจารณาแล้วก็จะมีการพิจารณาสั่งจ่ายเป็นเงินสดหรือเช็คนะครับ หรือส่งธนาณัตินะครับหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ได้แนบไว้ในครั้งแรกนี่ก็เป็น เรียกว่าแบบฟอร์มละกันนะก่อนไปถึงแบบฟอร์มเราก็ต้องรู้รายละเอียดต่างๆก่อนนะครับอยู่ๆจะมาดูแบบฟอร์มเลยก็อาจจะงงนิดนึงมันต้องมีความเป็นมาเป็นไปนะครับ